ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรัก สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ จะอยู่ด้านล่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ The Star ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ หรือไพ่ใบนี้ค่ะ มาบ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณจะทำอะไรมันก็จะแบบได้ผลลัพธ์ที่ดีไปหมดเลยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้ค่ะ ตัวคุณเนี่ยจะมีออร่าที่สดใสเออมีเสน่ห์เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นที่รักของใครๆหลายคนด้วยนะคะ ผู้ใหญ่เอ็นดูเพื่อนเอ็นดูแบบนี้เลยนะคะ กวางดูมาสามราศีติดนะคะ ที่ลงคลิปมาเนอะเออเดือนนี้นะคะ หลายคนมากเลยค่ะ ที่หลายราศีมากเลยที่แบบ มีเสน่ห์นะ เออเจิดจรัสอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาดูกันต่อเนี่ยมีไพ่อะไรบ้าง มีไพ่ Chariot นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ หรือไม่ก็เป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าเขาคนนี้ค่ะ มีความต่างในเรื่องของความคิดค่ะเออมักจะเถียงกันด้วยเรื่องแบบนี้ค่ะ ว่าคิดเห็นกันไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะคะนะ หรือว่าอาจจะต่างสังคมต่างนิสัยก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่เก็บตัวมากๆ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบชอบอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ outgoing สุดๆนะคะ เนี่ยมันจะมีความต่างในเรื่องแบบนี้นะคะอ่ามาดูกันต่อนะคะ หรือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ไม่ได้เจอกันบ่อย มีระยะทางนานๆทีเจอกันที เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอกันเลยก็ได้นะคะ ยิ่งแบบบางคนเนี่ยมีรักทางไกลเนาะเขาอยู่ต่างประเทศต่างประเทศโอ้กว่าจะเจอกันทีก็แบบนานๆเจอกันทีอย่างเงี้ยนะคะนะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ มีไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ เออกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เอ่อที่คุณกำลังจะเจอนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ก็ได้นะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ไปอย่างรวดเร็วอะค่ะ เออ นะคะ คุณก็รู้สึกได้ค่ะ เฮ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูอินเร็วจังเลยอะ มันพัฒนาเร็วจังเลยอะ เออ แป๊บๆเขาอยากมาเจอเราแล้วนะคะ เออ หรือว่า เออ เรารู้สึกได้ค่ะว่าเขาอะจู่โจมเรา รุกเรานะคะ เออ เข้าหาเราแบบมากๆเลยเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เร็วจะต้องระวังค่ะ อืม เออ หรือไม่ค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะมาเตือนคุณก็ได้ค่ะ ว่าการที่ใครสักคนเข้ามาค่ะ นะ อยากให้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เออ อย่าเพิ่งด่วนใจเราเนี่ย เออ ให้เขาไปแบบรวดเร็วเงี้ย ไม่ได้นะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ เออ หรือไม่ค่ะ ไพ่ใบนี้ก็อาจจะมาบ่งบอกค่ะว่า ในช่วงระยะเวลาเดือนมีนาคมนี้นะคะ ให้ เออ เหมือนคำดาวไว้อะ เออ อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าฉุนเฉียวง่ายนะคะนะ เพราะว่าเหมือนเป็นลักษณะที่แบบพร้อมบวกตลอด เออ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ กวางคิดว่าในช่วง อืม เดือนมีนาเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ มี เอ่อ เจ็ดไม้นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหากันเนาะ ด้วยความที่แบบไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ไม่พยายามจูนกันด้วยนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหนื่อยอะ เหนื่อยจังเลยอะ ไม่เอาแล้ว ไม่อยากที่จะต้องอธิบายอะไรซ้ำๆซากๆนะคะ กวางคิดว่าไอ้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเข้าใจคุณมากขึ้นก็ได้ นะคะ นะ เข้าใจว่าคุณต้องการอะไรโดยที่คุณไม่ต้องอธิบายเยอะนะ หรือว่าการที่ช่วงเวลานี้ค่ะ ที่คุณรู้สึกเหนื่อย การงานเหนื่อยนู่นเหนื่อยนี่นะคะ มันจะดีมากขึ้น เหนื่อยเพื่อเพื่อเหมือนแบบอนาคตที่ดีอะ เออ เรื่องของการการงานใช่ไหม เออ เหนื่อยเพื่ออนาคตที่แบบรุ่งโรจน์อะไรแบบนี้เลยนะคะ นะ เอ่อ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ว่ามีไพ่อะไรบ้าง มีไพ่ Hierophant ค่ะ Hierophant The Star ที่มีอยู่นะคะ The Wheel of Fortune ใครที่เป็นโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ นะ อยากให้เปิดใจนิดนึงค่ะ จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้สดใสมากขึ้น โอ้ เลิศนะ อืม เลิศอยู่นะคะนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาค่ะ ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ หรือว่าณตอนนี้ค่ะ ก็ได้นะ คุณรู้สึกว่า อยากอยู่คนเดียวอะ เบื่อ วุ่นวายกับสังคม ไม่ชอบ เออ ไม่อยาก เออ สุงสิงอะไรกับใครอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ รู้สึกเหนื่อยไปหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าช่วงเวลานี้ได้เปิดใจสักนิดนึง ก็มีโอกาสที่ได้เจอใครใหม่ๆนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีการเดินทางนะคะ เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนงานก็ได้ เออ โยกย้ายเปลี่ยนงานที่ทำให้ชีวิตเราอ่ะดีขึ้น อืม ดีขึ้น แล้วก็อาจจะไปพบรักในที่ทำงานใหม่เลยก็ได้นะคะ อืม ฟางขอดูหน่อยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยที่อยู่ไกลกันน่ะ อย่าง อย่างที่บอกไปว่า บางคนเนี่ยคบกับคนต่างชาติเนอะเป็นรักออนไลน์หรืออะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะได้เจอกันนะ เดือนนี้หรือเดือนหน้าประมาณนี้คือถ้าเกิดว่ามี plan แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันเดือนนี้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่แปดถ้วยนะคะเนี่ยเหนื่อยคุณเหนื่อยหน่ายมากเลยอะเหนื่อยหน่ายกับสังคมเหนื่อยหน่ายกับชีวิตหรือบางครั้งบางคราคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยศรัทธาในเรื่องของความรักแล้วอะ เออนะคงคิดว่าคุณก็เจออะไรมาหนักหนาสาหัสพอสมควรเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะกรกฎเนี่ยเป็นคนที่ take care คนอื่น แล้วก็ซึมซับความรู้สึกของคนอื่นมาด้วยอย่างถ้าเกิดเขาเศร้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะรู้สึกเศร้าไปด้วยนะคะนะมันก็จะเป็นในรูปแบบนั้นว่าเออไม่อยากที่จะสุงสิงอะไรกับใครก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเออ เด็กถือเหรียญค่ะเอออ่านไม่ออก <laughs> เด็กถือเหรียญนะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะคะอืมมันเป็นช่วงเวลาดีๆในการเริ่มต้นใหม่ค่ะในเดือนมีนาคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานในเรื่องของเอ่อถ้าเกิดคุณโยกย้ายเปลี่ยนงานที่ทำงานใหม่ก็คิดว่าไปในทางที่ดีนะคะหรือความสัมพันธ์ในเดือนนี้ก็มีโอกาสไปในทิศทางที่ดีค่ะเออไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรมากมายเนอะรู้สึกเหนื่อยกับคนรักนะคะเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ที่เราเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่ความคิดว่ามันจะมีการจูนกันนะคะมีการจูนกัน แล้วก็มีไพ่เก้าเหรียญค่ะอืมเงินทองในช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะนะ อ่ะใครที่มี ราศีอะไรตามนี้นะคะเกี่ยวข้องตามนี้หรือว่าสถานการณ์ตามนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเด้อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างในเดือนนี้อ่า ใบแรกค่ะ High Priest ค่ะเอออารมณ์เหวี่ยงเหวี่ยงอารมณ์เซ็งเซ็ง มีอารมณ์แบบน้ำขึ้นน้ำลงนะคะดังนั้นเดือนนี้ของของชาวกรกฎเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงนะคะนะ บางคนเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะถ้ามีเรื่องอะไรเศร้าๆอ่ะคุณจะจมอยู่กับความเศร้า เลยอ่ะ เออ นะดังนั้นก็ต้องระวังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่อัศวินถือไม้คิดว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคนโสดจะมีคนเข้ามาค่ะหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยมันจะมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะอืม ต่อมาค่ะสี่เหรียญค่ะเออสี่เหรียญยังคงมีกำแพงเนอะตัวคุณน่ะยังคงมีกำแพงแบบกล้าๆกลัวๆนะคะ อย่าเอาอย่ากวางคิดว่าอย่าเอาเรื่องราวในอดีตที่เราเคยเจ็บช้ำมาตัดสินกับคนในอนาคตเลยค่ะเออนะดังนั้นเปิดใจเถอะนะคะ อืมอย่าสร้างกำแพงไว้สูงเลย ต่อมาค่ะไพ่หกไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็ดูก้าวหน้าอืมนะคะก้าวหน้า อ่า แล้วกวางคิดว่ามีโอกาสที่คุณสองคนจะมีเป้าหมายเดียวกัน เออ ก็คือต่างคนต่างวางแผนในเรื่องของอนาคตของกันและกันอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะ หกดาบค่ะ อืม ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผ่านอุปสรรคอะไรมาก็แล้วแต่คุณสองคนเนี่ย ต้องแบบต้องไปด้วยกันนะ เออ ต้องไปด้วยกันอย่าทิ้งกันนะคะ ไปด้วยกันแล้วจะดีค่ะ นะ บางครั้งคุณเบื่อเขาไง เออ ไม่อยากจะสนใจเขาเลยนะคะ แต่ว่าตัวเขาก็ต้องพึ่งพาคุณ และตัวคุณก็ต้องพึ่งพาเขา อืม นะ มันต้องพึ่งพาทางใดทางหนึ่งแหละ นะคะ เออ นะ มาดูกันต่อนะคะ เออ สิบเหรียญเห็นไหม เอาคำที่ออกมานะคะ สิบเหรียญก็หมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสที่จะมั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือว่าเขาคิดว่าคุณเนี่ย คือเหมือนคนในครอบครัว อืม คำว่าครอบครัว บางคนอาจจะคิดว่าครอบครัวแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เออ แต่นิยามคำว่าครอบครัวคืออะไร ความอบอุ่น ความมั่นคง ที่พึ่งทางใจ เออ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกเซฟ เนี่ยแหละค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะกับคุณในนิยามคำว่าครอบครัว อืม นะ หรือไม่มันอาจจะหมายถึงว่าเขาอะ แพลนเรื่องของอนาคตนะ เออ เห็นเขาดูแบบ ดูจับฉ่าย แต่จริงๆเขาก็อาจจะแพลนในเรื่องของอนาคตก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ Justice นะคะ อืม แล้วก็ Emperor ค่ะ เออ แล้วก็ห้าเหรียญค่ะ เขาว่าไม่อยากให้คุณน่ะคิด เยอะคิดมากนะ ไม่อยากให้คุณน่ะรู้สึกแย่กับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่าผ่านมาแล้วนะคะ เขาอยากให้คุณแบบเออ เหมือนแบบ fresh อีกครั้ง refresh ตัวเองนะคะ ไม่ ไม่ ไม่อยากให้ไปโฟกัสในเรื่องของอดีตค่ะ ถ้าเกิดว่ามันผ่านมาแล้ว เขาก็แทบจะแบบอ้อนวอนคุณว่าแบบ ผ่านไปเถอะ อย่าคิดเลย นะ เธออย่าคิดเยอะได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ King of Wands ค่ะ เขาจะ take action มากขึ้น คนคนนี้นะคะ เออ คนคนนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขามีความเฉื่อย มีความชา เขาก็จะ take action มากขึ้น หรืออาจจะเป็นทางฝ่ายคุณก็ได้นะคะ ที่ take action แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ทำอะไรสักอย่างเถอะ <laughs> อย่าปล่อยให้มันเฉยๆไปนะคะ มาขอในเรื่องของความรู้สึกหน่อยค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ มีหนึ่งเหรียญค่ะ อยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เลขหนึ่งเนาะ ในช่องกวางก็คือการเริ่มต้นใหม่ เนี่ย ไพ่ออกมาบอกแล้วค่ะ ว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็สองไม้ค่ะ อยากกระชับมิตร เอ๊ยยังไง คือ คือประมาณว่าอยากกลับมาเรียนรู้กันใหม่นะคะ หรือไพ่ใบนี้บอกว่าการที่เขาห่างออกไปนะคะ เออ ทะเลาะกับคุณไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจนะ เขาสนใจแล้วก็อยากรู้เรื่องราว ของคุณตลอดเวลา อ่ะดูสังเกต ไพ่สองไม้นะคะ และเห็นคนที่อยู่บนเรือไหม เออ กำลังทำอะไร กล้องส่องทางไกลค่ะ คือสอดรู้สอดเห็นอยู่ตลอดเวลานะคะ stalker หรือเปล่านะจ๊ะ อ่า แล้วก็สิบไม้ค่ะ เขาบอกช่วงนี้เขาเหนื่อยมากเลยอ่ะ ชีวิตเขาแย่มากเลยนะคะ การที่ไม่มีคุณก็แย่อยู่แล้วนะ แล้วก็มีภาระอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เขากำลังแบบทำงานเก็บเงิน เพราะว่านี่สิบไม้คืองานนะ แล้วก็หนึ่งเหรียญก็คือเงิน กำลังทำงานเก็บเงินเพื่อเหมือนทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีมากขึ้น กวางคิดว่าความต่างของคุณที่มีอ่ะ มันอาจจะในเรื่องของฐานะด้วยก็ได้นะคะ อืม คุณอาจจะมีฐานะที่ดีกว่าเขา แล้วเขาก็ลำบากมากๆอ่ะ อืม นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวราศีกรกฎ กวางขอเปิดไพ่นี่นิดนึงนะคะ วันนี้ใช้กองนี้ละกัน อ่า หนึ่งใบค่ะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เอ่อ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะ อืม มาดูกัน อันนี้มันเป็นเพียงแบบดวงโดยรวมนะคะ มันไม่ใช่ของคุณคนเดียวเนอะ ถ้าอยากจะดูดวงของคุณคนเดียวเนี่ย มาดูกับกวางได้ ใช้ชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขา ชื่อเล่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องชื่อจริง เออ ต้องมีชื่อ ต้อง ต้องมีชื่อนะคะ ไม่มีชื่อก็จะแบบ อืม ส่งเทวดาบ้านกวางไปดูไม่ถูก <laughs> เออ เดี๋ยวหาตัวไม่เจอนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากคุยนะ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาคุยไม่เก่งค่ะ อืม นะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาอะอยากให้คุณอะเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะ อืม คือประมาณว่าไม่อยากให้จม จมปักอยู่กับเขา เพราะเขา เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ดีพอ เออ ก่อนหน้านี้ที่เราดูไปเนอะ ในเรื่องของฐานะหรืออะไรเงี้ย ความต่างเขาอาจจะมีในเรื่องของฐานะด้วย หรือว่าเขาอาจจะรู้ตัวว่านิสัยแย่ <laughs> ก็ได้ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเผชิญกับปัญหารอบด้านเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีอารมณ์โฟกัสในเรื่องของความรัก โอ้โถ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  อืม นะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวราศีกรกฎนะคะ เอ่อ ซึ่งมีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ของความเป็นแม่นะ เออ ซึ่งดาวจันทร์เนี่ยต้องระวังนิดนึง มีความขึ้น มีความลง เออ มีความขึ้นขึ้นลงลง ต้องระวังอะไรรู้ไหม เมื่อกี้กวางเห็นไพ่ขึ้นมา ระวังน้ำหนัก ระวังน้ำหนักนะ ช่วงเนี้ย เออ จะกินเยอะกินหนักกินมาก เศร้าก็กิน ดีใจก็กิน เออ นะ ต้องระวังเรื่องน้ำหนักนะคะ อ่ะ วันนี้กวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยค่ะ บ๊ายบาย